สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนทั้งนักเรียนที่อยู่ในห้องส่งแล้วก็นักเรียนปลายทางนะคะสำนักรับในชั่วโมงนี้นะคะนักเรียนจะได้เรียนเรื่องราชาธิราชตอนพลายประกายมาศซึ่งเนื้อหารายละเอียดนักเรียนก็ได้ทราบแล้วเป็นบางส่วนนะคะซึ่งเรื่องราชาธิราชตอนพลายประกายมาศนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งแต่ก็มีเนื้อหาค่อนข้างยาวนะคะเนื่องจากว่าการแบ่งเนื้อหาออกเป็นถึงสี่ช่วงนะคะและในแต่ละช่วงนั้นก็ยังมีหลายย่อหน้านะคะ การฝึกการย่อความจึงมีลักษณะที่พิเศษออกไปจากการย่อความประเภทอื่นๆนะคะก็คือโดยมากแล้วเนี่ยหลักการย่อความโดยทั่วไปนักเรียนต้องอ่านเรื่องให้เข้าใจแล้วก็สรุปเพียงย่อหน้าเดียวนะคะเป็นความเข้าใจของเราที่เข้าใจเรื่องนั้นแล้วก็เขียนออกมาเป็นตัวหนังสือให้ได้หนึ่งย่อหน้านะคะแต่ ในการศึกษาในเรื่องราชาธิราชตอนพลายประกายมาศนี้นะคะเนื้อหาค่อนข้างยาวและถ้าเรียนย่อเป็น ย่อหน้าเดียวทั้งหมดทั้งสี่ช่วงเนี่ยก็คงจะไม่สะดวกนะคะเพราะฉะนั้น การย่อความเรื่องราชาธิราชตอนพลายประกายมาศนี้ครูจะแบ่งให้นักเรียนเป็นช่วงๆนะคะตามเนื้อหารายละเอียดในหนังสือคือแบ่งเป็นสี่ช่วง และก็จะมีรูปแบบของการย่อความในแต่ละช่วงเป็นย่อหน้านะคะครูก็จะย่อนักเรียนดูเป็นตัวอย่างเพียงหนึ่งช่วงก็คือในช่วงที่หนึ่งในช่วงที่สองช่วงที่สามและก็ช่วงที่สี่นั้นนักเรียนไปฝึกการย่อเองนะคะ นี่คือรูปแบบของการย่อความในรูปแบบที่หนึ่งนะคะในรูปแบบที่สองก็คือการย่อโดยทั่วๆไปแล้วเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนได้จดตัวอย่างทั้งสองตัวอย่างลงในสมุดเพื่อว่าจะได้เป็นตัวอย่างในการปฏิบัติงานของนักเรียนหลังจากที่เรียนไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้งานนักเรียนนะคะหลังจากที่เรียนจบในหน่วยการเรียนรู้นี้แล้วนะคะ มาดูเนื้อหาที่ต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วที่ครูสอนไว้นะคะแล้วก็ยังยังไม่หมดนะคะเพราะว่าในช่วงที่หนึ่งนะคะช่วงที่หนึ่งมีถึงแปดย่อหน้าเมื่อวานนี้เรียนได้ไปทั้งหมดห้าย่อหน้าใช่ไหมคะ ก็ยังขาดย่อหน้าที่หกย่อหน้าที่เจ็ดแล้วก็ย่อหน้าที่แปดนักเรียนมาดูย่อหน้าที่หกต่อเลยนะคะนักเรียนจดต่อ ในสมุดเลยนะคะ ในย่อหน้าที่หกนะคะ ใจความสำคัญจะกล่าวถึงสมิงพระรามไปถึงค่ายพม่า แล้วรอเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินพม่านะคะ จดบันทึกลงในสมุดนะคะเพื่อที่ว่านักเรียนจะได้มีตัวอย่างดูนะคะเพราะว่าครูจะกำหนดนักเรียนย่อเป็นย่อหน้า และทำเป็นชิ้นงานส่งเป็นรายงานนะคะ เพราะฉะนั้น นักเรียนจะต้องมีตัวอย่างนะคะ มีตัวอย่างแล้วต้องทำความเข้าใจตัวอย่างแล้วก็ปฏิบัติตาม ในช่วงที่หนึ่งนี้มีตัวอย่างให้แล้วไม่ต้องย่อเองนะคะและใน ช่วงที่สองช่วงที่สามแล้วก็ช่วงที่สี่นั้นนักเรียนจะต้องฝึกการย่อเองนะคะ ย่อหน้าที่หกเมื่อสรุปเป็นใจความสำคัญสั้นๆนะคะ ก็จะได้เพียงเท่านี้ก็คือสมิงพระรามไปถึงค่ายพม่าแล้วรอเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินพม่านะคะ ต่อไปมาดูย่อหน้าที่เจ็ดนะคะย่อหน้าที่เจ็ด สมิงพระรามขอแสดงฝีมือในการต่อสู้กับ ทหารคนใดคนหนึ่งตัวต่อตัว รู้สึกครูจะพิมพ์ซ้ำนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแก้ไขนะคะ ย่อหน้าที่เจ็ดนะคะครูแก้ไขแล้วนะคะนักเรียนจดบันทึกลงในสมุดนะคะ สมิงพระรามขอแสดงฝีมือในการต่อสู้กับทหารคนใดคนหนึ่งตัวต่อตัว ในย่อหน้าที่เจ็ดสรุปใจความสำคัญได้อย่างนี้นะคะ จดบันทึกลงในสมุดนะคะอย่าคุยกันทั้งต้นทางและปลายทาง วันนี้มีเนื้อหารายละเอียดค่อนข้างมากถึงแม้ว่าครูจะย่อให้แล้วแต่ก็ยังมีเนื้อหาเยอะนะคะเพราะฉะนั้นให้พยายามจดให้รวดเร็วเดี๋ยวนักเรียนจะจดไม่ทันนะคะ สมิงพระรามขอแสดงฝีมือในการต่อสู้กับทหารคนใดคนหนึ่งตัวต่อตัวเพราะว่าสมิงพระรามบอกว่า ทหารถ้าจะให้ดูว่าสง่างามนะคะก็ต้องอยู่ในสนามรบ ขอให้ทางฝ่ายพม่านั้นจัดทหารที่มีฝีมือมาต่อสู้กัน แต่ทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพลียงพล้ำไป สมิงพระรามเกิดอันตรายแม้แต่นิดเดียวนะ พระเจ้าแผ่นดินพม่าก็จะเสียคำสัตย์ได้นะคะ ต่อไปย่อหน้าที่แปดนะคะ ย่อหน้าสุดท้ายของช่วงที่หนึ่งนะคะ พระเจ้าแผ่นดินพม่ากลัวว่าจะมีการพลาดพลั้งจึงให้สมิงพระรามกลับไปยังค่ายของตนนะคะ นี่คือเนื้อหารายละเอียดที่ต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนะคะเนื่องจากว่าเวลามีจำกัด นักเรียนพยายามจดด้วยความรวดเร็วเพราะว่าเนื้อหารายละเอียดในชั่วโมงนี้ก็มีมากนะคะ เนื่องจากว่าในหน่วยการเรียนรู้นี้ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะแล้วก็ใช้ระยะเวลาเรียนเป็นเวลายาวนานนะคะมากกว่าหน่วยการเรียนรู้อื่นๆแล้วก็เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ มีสำนวนโวหารตลอดจนคำศัพท์ แล้วก็ภาษา ของประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มีปะปนอยู่เพราะฉะนั้นทั้งภาษาไทยแล้วก็การใช้คำภาษาของ พม่าและมอญต่างๆเนี่ยนักเรียนต้องทำความเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นการอ่านและสรุปใจความสำคัญนั้นก็จะ มีความยากมากขึ้นนักเรียนต้องใช้สมาธิในการเรียนมากขึ้นนะคะ มาดูการย่อทั้งช่วงนะคะตัวอย่างการย่อเป็นย่อหน้ากับการย่อทั้งช่วงนั้นให้นักเรียนศึกษาแล้วก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะคะว่ามีข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ นักเรียนทุกคนต้องจดนะคะอย่านั่งเฉยๆนะ แล้วก็ไม่ควรคุยกันเป็นที่รบกวนนะคะ ให้รักษามารยาทด้วย อย่าให้เตือนเป็นครั้งหลายๆครั้งนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ดี นักเรียนไปดูตัวอย่างการย่อทั้งช่วงนะคะ จดบันทึกลงในสมุดนะคะ ยังไม่มีใครที่มีตัวอย่างเองนะคะที่ครูสำเนาเอกสารใบความรู้ให้นั้น ไม่ใช่ที่ครูกำหนดให้จดในสไลด์นี้นะคะเพราะฉะนั้น นักเรียนคงได้ยินกันทั่วนะคะทั้งต้นทางและปลายทาง นักเรียนอย่าสรุปเอาตามความเข้าใจของตัวเองแล้วทึกทักไปว่าควรจดหรือไม่ควรจด ถ้าครูสั่งให้ปฏิบัตินักเรียนต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วนักเรียนก็จะ ไม่สามารถที่จะสอบผ่านในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ การสอบผ่านไปแล้วนักเรียนเห็นได้ว่าบางหน่วยการเรียนรู้นั้นนักเรียนได้คะแนน พอใช้ได้คะแนนผ่านนะ แต่กลับได้คะแนนดีเนี่ยนักเรียนลองลองดูว่าในแต่ละหน่วยการเรียนรู้นั้นแตกต่างกันแต่ละทักษะนะคะ แต่หน่วยการเรียนรู้นี้นะล้วนแต่มีเนื้อหาค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเล็กๆน้อยๆอะไรก็ตามที่เราละเลยเนี่ยก็ไม่ควรละเลยเพื่อว่าเราจะได้ความรู้อย่างเต็มสมบูรณ์นะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างการย่อทั้งช่วงนะคะ การย่อทั้งช่วงนี้นักเรียนจะต้องอ่าน ให้จบนะคะอ่านให้จบแล้วก็สรุปเป็นใจความสำคัญซึ่งค่อนข้างยากในเนื้อหาเรื่องราชาธิราชนะคะ ทั้งนี้ครูได้ย่อให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างดังนี้นะคะนักเรียนจดไปเลยนะคะพระเจ้าแผ่นดินพม่าได้ยินคนสรรเสริญสมิงพระรามทหารเอกของมอญว่าสามารถในการรบอีกทั้งรูปร่างท่าทางก็งดงาม จึงให้อมาตย์นำพระราชสาสน์ไปยังพระเจ้าแผ่นดินมอญขอให้ส่งตัวสมิงพระรามไปให้ทอดพระเนตร การรบในครั้งนี้นะคะเป็นการรบระหว่างมอญกับพม่านะคะ ในขณะที่เรียนศึกษาเนื้อหารายละเอียดในใบความรู้ ที่แปดนั้นให้เรียนแบ่งเป็นฝ่ายชัดเจนนะคะว่าฝ่ายพม่ามีเมืองหลวงชื่ออะไร ฝ่ายมอญนะคะ ฝ่ายมอญฝ่ายพม่าเนี่ยมีเมืองหลวงชื่ออะไรนะและมีกษัตริย์ชื่ออะไร มีราชโอรสมี นายทหารเอกนะของแต่ละฝ่ายเนี่ยมีใครบ้างแล้วก็ มีช้างทรงของกษัตริย์เนี่ยช้างศึกเนี่ยนะชื่ออะไรบ้างนะคะในแต่ละฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายมอญฝ่ายพม่านักเรียนต้องแยกตัวละครออกให้ชัดเจนไม่เช่นนั้นนักเรียนจะทำความเข้าใจในเรื่องราชาธิราชตอนพลายประกายมาศเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ แต่เนื้อหารายละเอียดใน หน่วยการเรียนรู้นี้นะชื่อหัวข้อชื่อตอนก็บอกแล้วว่าตอนพลายประกายมาศเพราะฉะนั้นเนื้อหารายละเอียดก็จะเกี่ยวข้องกับช้างพลายประกายมาศว่าไปทำอะไรที่ไหนเมื่อไรแล้วเกิดผลอย่างไรนะคะ และทำไมชื่อตอนน่ะถึงได้ใช้ชื่อตอนว่าพลายประกายมาศมีลักษณะพิเศษอย่างไรที่แตกต่างจากช้างโดยทั่วๆไปนะคะแล้วก็ดูความผูกพันระหว่างช้างกับมนุษย์นะคะทั้งในสมัยก่อนและสมัยปัจจุบันว่ามีความผูกพันกันอย่างไรนะคะ และโดยเฉพาะช้างพลายประกายมาศเนี่ยเป็นช้างที่มีความสามารถนะคะแล้วก็สามารถฟัง ฟังคำสั่งจากมนุษย์ได้และก็ปฏิบัติได้ถูกต้องนะคะ มาดูในรายละเอียดต่อไปนะคะ พระเจ้าแผ่นดินมอญไม่ไว้ใจกลัวพม่าจะคิดทำร้าย จึงตอบไปตามที่ทรงดำรินะก็คือไม่ไว้ใจเพราะว่าในเหตุการณ์ที่ผ่านมานั้นเคยไว้ใจแล้วก็ฝ่ายพม่านั้นก็ไม่ได้ปฏิบัติตามคำพูดที่พูดไว้นะคะ พระเจ้าแผ่นดินพม่าจึงตอบว่าในการทำสงครามนั้นการที่จะไว้ใจหรือไม่ไว้ใจศัตรูนั้น ก็ตามแต่จะตัดสินใจนะคะ แต่การสงครามในครั้งนี้เป็นการทำสงคราม ระหว่างกษัตริย์นะคะระหว่างกษัตริย์นะเพราะฉะนั้นการไม่รักษาสัตย์เนี่ยการไม่รักษาคำพูดเนี่ยย่อมจะเสียเกียรติยศนะคะจึงไม่น่าที่จะ คิดว่าเกิดอันตรายแต่อย่างใดนะคะ พระเจ้าแผ่นดินมอญก็ทรง ให้สมิงพระรามเนี่ย เดินทางไปยัง แผ่นดินของพม่าได้นะคะเพื่อให้พระเจ้าแผ่นดินพม่านั้นทรงทอดพระเนตรความสง่างามของสมิงพระรามนะคะ นี่คือเนื้อหารายละเอียด ที่ เป็นการย่อทั้งช่วงนะคะ นักเรียนเรียบร้อยหรือยังคะ จะเห็นได้ว่านักเรียนในห้องม สองทับห้านี้เป็น จำนวนมากจดนะคะแต่ก็มีบางคนไม่จดนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนจดบันทึกนะเพราะว่าทั้งหนึ่งชั่วโมงถ้าเรียนนั่งเล่นนักเรียนไม่ได้ประโยชน์นะคะต้องจดไปด้วยตรงไหนที่ขาดไปเนี่ย ครูจะได้เพิ่มเติมให้นะคะฟังที่ครูอธิบายเพิ่ม เป็นการย่อความไม่เกี่ยวกับใบงานใบความรู้นะคะเพราะฉะนั้น ให้นักเรียนจดลงไปในสมุดเพื่อที่จะได้เปรียบเทียบกันดูว่าระหว่างการย่อทั้งช่วงระหว่างการย่อ ทั้งเรื่องนะคะทั้งย่อทั้งช่วงย่อเป็น ตอนในแต่ละช่วงนั้นเป็นอย่างไรนะคะ นักเรียนพยายามจดให้ติดต่อกันนะคะ เรียนอย่าเว้นเป็นสไลด์เหมือนกับที่ครูพิมพ์นะคะเพราะว่าเนื้อที่ครูมีจำกัดนะคะ